สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมล็ด ที่หว่านอาทิตย์ที่แล้วขึ้นแล้วค่ะ มะเขือเทศพันธุ์เล็ก ขึ้นดีค่ะ เดี๋ยวเวลาเขาใบเขาโตกว่านี้หน่อยเดี๋ยวน้อยจะจับแยก แล้วก็อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่ขึ้น สามสี่ต้น พวกนี้ที่หว่านข้างหลัง เป็นแตงกวาแล้วก็บวบกับ โหระพานี่ยังยังไม่ขึ้น อันนี้ หอมกินใบ ขึ้นมาเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกุยช่าย กุยช่ายก็ขึ้นมาสี่ห้าห้าต้นละ อันนี้จะเป็น คะน้าแล้วก็กระหล่ำเขียวกระหล่ำดอก เขาก็ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วค่ะ ขึ้น ขึ้น ขึ้นดีแล้วค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลย เดี๋ยวเขา น้อยยกมารับแดด นี่ไง ไปแล้วล่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ